สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Soulcalibur ภาคห้านะครับ อ่ะ ปั้ง ปั้ง ตอนนี้เรากำลังสู้กับวิโอล่าอยู่นะครับ โหดมากๆเลยครับ นี่วิโอล่าเหรอวิโอล่าเหรอ ฮะวิโอล่าเหรอ นี่ ตี โหเหลือเลือดเยอะมากๆครับ เอามาต่อยกันอีก อะไร นี่ เอาโหวิโอล่านี่มันมันโหดโหดมากๆครับ นี่ เหลือเลือดน้อยแล้ว นี่ เอื้อ นี่ ต่อยไม่โดนเหรอ เอาจะใช้ท่าไม่ตาย หลบได้ก็เจอนะ เจอนะสิ โอ้ นี่ นี่ จะได้รู้กันบ้างว่าใครเป็นใคร นี่ครับ ดู ครั้งที่สี่ครับ นี่ เจอ เจอ อ่า ฟัน อะไรวิโอล่าเหรอวิโอล่ามันเก่งแค่ไหน เออเขาว่ามันเก่งนักเก่งนะนี่เออจะสู้ เอสซิโอ ได้ไหมเนี่ย นี่ เอ้า เจอฟันครับ เจอฟัน ฟันนิดนัดนิดนิดเดียวไม่เป็นไรครับ นี่ใช้ท่าไม่ตาย เอาไม่โดนเจอ dropkick หาท่ามวยปั้มมาเล่นนะครับ ปั้ง โอ้ยตกตกตก ไม่ตกง่ายหรอก เอาถ้าไม่ตาย ก็ไม่โดนนะดี ไอ ไอโง่เอ้ย ป้า จบครับ ชนะครับ สองครั้งรวดครับ หืม เก่งนักเก่งนะแม่โอ้